ให้เสียงภาษาไทยโดย NirunTV ชื่อของฉันคือ Astrologic Mona Mikitas แปลว่าโมนาโหรแห่งดวงดาวผู้ยิ่งใหญ่ ค่าซ่อมอุปกรณ์ ลูกโลกท้องฟ้าจำลอง นิตยสารวิชาการ ไหนจะค่าเช่าบ้านเดือนถัดไปอีก การจำกัดทางวัตถุนั้น เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนโหรแห่งดวงดาว มีเพียงการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเท่านั้น ที่จะทำให้เราเห็นสัจธรรมของโลก ฮะ ฮะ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 เงาแห่งโชคชะตา ฮะ เจาะลึกโชคชะตา จงยอมรับชะตากรรม ฮะฮะฮะ กระจกแห่งมายา โชคชะตากำหนดไว้เช่นนี้ ฉันรู้ล่วงหน้าตั้งนานแล้ว